คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การถ่ายทำในคลิปเป็นการแสดงทั้งหมด เด็กๆ อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ และห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
หยุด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 อย่าคิดเลยครับผมทุกคน ทุกคนใจเย็นๆนะครับผมคลิปนี้ผมไม่ได้มาแบบมาทะลึ่งอะไรเลย ทุกคนอาจจะเห็นคำเตือนว่าคลิปนี้ 18 บวกนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้มาทะลึ่งเลยครับ ก็คือคนที่คิดลึกก็คือคุณหรือเปล่าครับที่คิดลึก รูปนี้มันไม่มีอะไรเลย ดูเป็นรูปพ่อหอมแก้มลูก ถามว่าวันนี้มาทำอะไรนะครับผม วันนี้มาแบบสไตล์เกาหลีนะ <laughs> วันนี้ผมจะมาแกล้งเก๋ เปิดรูปทะลึ่งแต่ว่าไม่ทะลึ่งนะอย่างเช่นรูปนี้ คือมันอาจจะเหมือนรูปทะลึ่งนะ แต่ว่ามันไม่ทะลึ่งเลย บอกว่าอย่าคิดลึก ก็มาดีครับ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ผมได้เซตตั้งกล้องตัวนี้แอบไว้1ตัว แล้วก็ตัวโน้น1ตัว แล้วก็ข้างหลัง1ตัวนะ เดี๋ยวเราตั้งกล้องรอเก๋มาเลย เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว ร้องเพลงมาแต่ไกลเลย
เจ้าลา หอมได้ดอมดมชื่นชมได้ดมเจ้าให้ได้ คือสิดีสิทุกอย่าง โอ้ยหอมได้ดอมดมได้ชื่นชมได้ดมเจ้าให้หอมโอ้ย คือสิดีเป็นสิทุกอย่าง
เฮ้ยเงียบๆดิร้องเพลงเลย
โอ้ยบักแตงโม โอ้ยบักสมโอ ไดโนเสาร์มาแล้ว
นี่พี่ชื่อสุกแต่น้องชื่อเสา
ปัญญาอ่อนปะ เฮ้ยใครส่งรูปมาเนี่ยโอ้ ขาว โอ้ นมขาว โอ้ นมขาว
ไป
โอ้ ขาวใส มองทะลุเลยเนี่ย นมขาว อะไร
ดูอะไรดูอะไร
ดูนมขาว
ไปอย่าทะลึ่ง
ไม่ทะลึ่งโอ้ขาวจั๊วเลยอยากจะซดสักอึกหนึ่งโอ้ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะอะไร ดูนมนี่ไงนมขาวใสด้วยอยากกินอึกหนึ่ง
อย่ากวน
อยากซดสักอึก
อย่ากวน
ก็มันเป็นรูปนมอ่ะเขาผิดตรงไหนเขาทะลึ่งตรงไหนวะ
ไปอย่ากวนได้ไหม
อะไรวะ งงใจ
ของ
เอ้ยยะ สติแล้วเนี่ย อุ้ยใครส่งรูปอะไรมาให้อีกเนี่ย โอ้โห
จะส่งอะไรนักหนา
ไฟหน้าโตโอ้โหปั้นท้ายนี่แบบอยากเอามือไปลูบ
ไอ้โรคจิตจังวะฮะนี่เขามีแฟนเป็นคนโรคจิตเหรอฮะเนี่ย
โรคจิตอะไรวะโหอันนี้ก็ขาวใช่ย่อยนะแต่เมื่อกี้ขาวกว่าแต่อันนี้ก็ขาวเหมือนกันนะโต
ไป
ชอบเลยกิดิ
ดูผู้หญิงใส่ชุดบิกินี่ไง
อะไร ดูแลมโบกินี่ แลมโบกินี่นี่ไงไฟหน้าใหญ่เนี่ยปั้นท้ายเนี่ยอยากเอามือไปลูบเขาไม่เคยสัมผัสรถแพงขนาดนี้มาก่อนเลยเขาไม่ได้ทะลึ่ง
ไปทะลึ่งแหมแต่ละคำพูดอู้นั่นตัวนี่โตวิ่งขาวอะไรไม่รู้
อะไรวะ คนมันอยากได้
ไปหน้าโตหน้าอย่างนี้เลยนะ
คนมันอยากได้ด้วย โหใครส่งอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
ส่งอีกแล้ว
โอ้โหรูปนี้เนียนเลย
ใครส่งเนี่ยเอาชื่อมาสิคนส่งอ่ะ
อันนี้เปลี่ยนจากขาวมาเป็นแทนผมชอบโอ้โหน่ารักน่ากอดเนียนจัง โอ้ยเนียนเนียนแทนแทนอย่างเงี้ยชอบชอบเฮ้ย
ไปอยากแทนไหมฮะเดี๋ยวเขาจะให้แทนฮะ
แทนอะไร
แทนที่จะอยู่
ฮะ
ตายแน่นอน
อะไรเขาดูหมานี่ไงหมาสีแทนเนี่ยเนียนก็
โอ
แอบ้เนียน
ไป
นี่ไงมันแอบเนียนนะอยู่ในตู้เนี่ยเนียนเนียนแทนแทนชอบเลยน่ารักด้วย น่ารักนะบอกเลยไม่น่ารักน่ารักปะ
ไปจะดูอะไรก็ดูไปเลยเขาไปดูมั่งนะไปดูบ้าง
แค่ดูรูปหมาก็โดนนะ เฮ้ยน้องกิ๊กน้องกิ๊กส่งอะไรมาให้ดูโอ้โหรอบนี้มันเป็นคลิปวะ โอ้ โหจะเสร็จละ อีกนิดเดียวจะเสร็จละ
ไป
อะไร ฮะ ทะลึ่งอะไร ดูคนสร้างบ้านนี่ไงจะเสร็จแล้วเนี่ย
เขานอนอยู่
บ้านจะเป็นรูปเป็นร่างงั้นน่ะดูคนสร้างบ้านไงใกล้เสร็จแล้วเนี่ยตั้งแต่แรกเลยเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเป็นไงตอนแรกมันจะเสร็จตอนนี้มันเสร็จแล้ว
จะแกล้งทำไมฮะฮะ
ดูบ้านก็ผิดเว้ยเฮ้ยอะไรวะ สมองคิดแต่เรื่องพวกนี้
อุ้ย ไม่ต้องพูดเงียบเลย
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้พี่อาร์มส่งอะไรมาให้ดูขอดูหน่อยคลิปอะไรวะเนี่ย โห จะแตกแล้ว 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 เฮ้ย จะแตกแล้วเอ้ยแตกแล้วโอ้แตก
แตกไงหัวจะแตกนี่
อะไร
ดูอะไร
ก็นี่ไงคลิปห้องโอฮันน่าทำแก้วให้แตกอะโดยการใช้เสียงก็จะแตกแล้วตอนแรกมันไม่แตกตอนนี้แตกแล้วนะแก้วบาดปากเลย จะแตกแล้วมันก็เพิ่งแตกเมื่อกี้
จะดูอะไรมาเขาดูเป็นเพื่อน
ดูไปเรื่อย
จะดูอะไรเดี๋ยวดูด้วย
เอ้าซะงั้นเลย อันนี้ก็เป็น รูปจากทางบ้านที่น้องกิ๊กน้องแนนน้องเฟิร์นอะไรฮะส่งมาให้ผม
ทำไมน้องกิ๊กน้องแนนน้องเฟิร์นมีแต่ชื่อผู้หญิง
เอ้าทำไมอ่ะก็ FC ไงส่งรูปมาให้ดูรูปไหนกัน
ไม่ส่งให้ทางไหน
ทางแฟนเพจ
อย่าให้รู้นะ เฮ้ย
อะไร
ไปทะลึ่ง
ทะลึ่งอะไร
ไปดูรูปทะลึ่งอะ
บ้าเขาไม่ได้ทะลึ่งมันมีอะไรทะลึ่งในรูปเขาไม่เห็นอะไรแปลกประหลาดเลยไหน
เนี่ยตรงนี้ไง เนี่ยตูด
นี่มัน แขนคนทะลึ่งอะไรวะ
ไปดูวันนี้แล้วดูให้จบวันนี้เลยนะเขาจะยืนดูเป็นเพื่อนไปแล้วไม่ต้องไปดูแอบแอบดูนะ
อะไรวะ
เข้าใจไหมจะดูก็ดูจะยืนดูเป็นเพื่อน
รูปต่อไป อะไรฮะ
ทะลึ่ง
ทะลึ่งอะไร
เนี่ยรูปอะ
ตรงไหนที่มันทะลึ่งอธิบายดิ
ผู้หญิงมันล้วงเนี่ย
ล้วงอะไรนี่ขาเพื่อนนี่ขาคนเสื้อเขียวเนี่ย ใช่ไหมดูดิ มันเป็นจังหวะพอดีก็ได้ไหม ไปดูรูปต่อไปดีกว่า
หืม
อะไร ไม่มีอะไรทะลึ่งกันนะ
รักแร้
รักแร้ ก็รักแร้ไงมีอะไรทะลึ่งไม่มี รูปนี้ไม่เห็นมีอะไรอ่ะ
เลโก้
มีอะไรปะ
มา
ไม่มีอะไร
มันแหกขาเหรอ
ไม่มีอะไร รูปต่อไปรูปไป
แต่รูปแต่ละรูปที่ส่งมาตลก
โอ้ย
<laughs> อะไรอะอะไรอะเนื้องอก
ขาเด็ก ทะลึ่งเหรอ
นึกว่ามีอะไรออกมาจากกระโปรงแม่
พร้อมยังเขาจะเปิดรูปต่อไปละ3 2 1
เฮ้ยไป
อะไร
ดูอะไรเนี่ย
โอ้โหทำมันปิดตา
ดูอะไร
มันไม่
ทะลึ่ง
ทะลึ่งอะไรเนี่ย
ทะลึ่ง
ดูดีๆเปิดตาเปิดตาดูดีๆดูก่อนมันไม่มีอะไรทะลึ่งโหอย่าใส่ดิ
<laughs>
มันไม่มีอะไรทะลึ่งดูลูกหมูพ่อหมูแม่หมูทะลึ่งตรงไหนเนี่ยโห ใช่ไหมใช่หมูไหม
หมู
ใช่ไหม
หมู
อะไรวะอย่าว่าเขาทะลึ่งนะในนี้ไม่มีรูปทะลึ่งนะ3 2 1ไปดู
นี่ไง
อะไร
มันจะไม่ทะลึ่งได้ไง คนอื่นเนี่ยยุมลุมถ่ายรูปเนี่ย
ฮะ ถ่ายรูปอะไรก็ถ่ายรูปผู้หญิงไง
ก็ถ่ายรูปผู้หญิงเนี่ย
แล้วมา
ผู้หญิงแก้ผ้าเนี่ย
แก้มไหนก็ใส่ครบเนี่ย
นี่ยังใส่ครบเลยแหละนมยังโผล่มาเลยนะ
โดมอะไร ดูดีๆซูมให้ดูแขนคนถ่ายรูปใช่ไหม อะไร
แต่ละรูปเขาเห็นว่ามันสื่อทุกรูปเลยนี่ไง
สามสองหนึ่งไป
เฮ้ย
อะไรเอ้าปิดทำไมอยู่ดีมาปิดจอเฉยเลย เป็นไร
ไปดูรูปทะลึ่งอะ
ทะลึ่งอะไร ไม่ใช่เปิดรูปผู้หญิงอาบน้ำปกติมันเห็นอะไรไม่มีอะไร
นี่ไงเห็นนมอ่ะ
ศอกข้อศอกเห็นไหมนอนอาบน้ำก็ตั้งข้อศอก ใช่ไหมข้อศอก
ก็บอก
เออ <laughs> หาว่าเขาทะลึ่งเขาไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอก
เหรอ
จำไว้เลยนะว่าเขาไม่ได้ทะลึ่งมีแต่คนที่คิดเท่านั้นทะลึ่งพร้อมยัง
งั้นเขาก็คิดไปเองทุกอันเลยดิ
เออความจริงมันก็ไม่ใช่มาพร้อมต่อรูปต่อไปเขาเปิดแล้วนะอ่ะดู
ทำไมเขามองทุกอันมันโป๊หมดเลยอ่ะ
อ่ะดูรูปนี้อ่ะ3 2 1ไป
เฮ้ย
อะไร
ไปดูอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
ดูอะไร
เป็นผู้ชาย
อะไรเขาดูอะไรฮะ
ไปดูอะไรไม่รู้เนี่ย
เปิดก่อนเก๋ปรับสายตาใหม่อย่าใช้ความ จั่วของสมองคิด <laughs> มันรูปดูดีๆรูปเท้า รูปเท้านี่ไงเท้ามีนิ้วด้วย ซูมไปซูมไปใช่รูปเท้าอะใช่ยัง เออเอาอะไรคิดน่ะฮะ
เขามองเป็นคนใส่กางเกงใน
จะดูอีกเปล่าฮะ
ดูแล้ว
เอ้าอะไร
เขาเชื่อแล้วไปไม่ดูรูปโป๊อ่ะ
เอาแล้วเอาขนมเขาไปกินอีก ขโมยขนมเฉย
อยากดูเลยดูไปเลยไม่ดูด้วยแล้วแต่ห้ามดูรูปโป๊อีกนะ
ไม่ดูแล้ว
เออนั่นแหละใกล้เคียงอ่ะ
เมื่อกี้ฮะผมแกล้งแค่นั้นพอฮะตอนนี้เก๋ออกไปทำผมส่วนผมก็ อาบน้ำนะก็เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาต่อนะว่าเก๋จะรู้สึกไงรอบนี้เดี๋ยวแกล้งหนักๆแต่ว่าอย่าลืมนะคลิปนี้ไม่มีอะไรทะลึ่งคุณแค่คิดไปเองเดี๋ยวทำไปเล่นโทรศัพท์รอ ไปไหนมา
ทำผมมา
ไหนดูผมใหม่สิสวยไหมทำร้านไหน
ไม่บอก
ทำกี่บาท
ไม่บอก
แพงแน่เลย
ไม่แพง
ทำไมไม่บอก
ลืม
เออช่างเถอะ หาอะไรดูเล่นต่อ
ทำอะไร
ดู Follow Me Sunshine โอ้โห intro ปั่นอีก <laughs> อุ้ยใครส่งคลิปมาอีกแล้วเนี่ย
คลิปอะไร
ไม่รู้ก็ดูอยู่
เอาอีกแล้วนะไปเดี๋ยว
ผู้ชายสองคน จะเสร็จละ
ดูอะไร
จะเสร็จแล้วเนี่ย
ไป โอ้ ไปอย่าทะลึ่งได้ไหม
ไม่ได้ทะลึ่ง
เขาเห็นเนี่ยไปดูแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งโอ้มีน้ำด้วยจะเสร็จแล้ว
โอ้
มีน้ำออกมา
ไปทำไมเป็นคนอย่างนี้เดี๋ยวนี้เป็นคนอย่างนี้ใช่ไหม
น้ำขุ่นเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวนี้เป็นคนอย่างนี้ใช่ไห้ม
เฮ ย น้ำขุ่นเลย
ไปทะลึ่ง
อะไร อะไรเขาดูคนสร้างบ้าน
เขาเห็นเดี๋ยวนี้ไปเป็นอย่างนี้ใช่ไหมดูอะไรส่งอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยฮะ
เอ้า ก็มีคนสร้างบ้านแล้ว
เขารู้แล้วอะไรน้ำคงน้ำขุ่น
สร้างเสร็จมันเอาน้ำมาเทแล้วเนี่ย
พ่อบ้านใจกล้าใช่ไหมฮะ
แค่นี้ก็ผิด
ทุบเลย
เขาพูดคำไหนที่ไม่ตรงกับคลิปบ้างวะก็ไม่ได้พูดอะไรนะไอ้ใครส่งอะไรมาอีกแล้ววะเนี่ย
ยังอีก
โอ้มีหลุมดำโห หมดเข้าไปในหลุมโห จับมัดเลยเนี่ยจับมัดโหมีด้ามใหญ่ยาวโค้งด้วยมาอยู่ที่ปากหลุมโหหลุมมันดำมากมืดขุดปากหลุมไปอีก
ไปเงียบ
โอ้ทั้งใหญ่ทั้งยาวมางออยู่ตรงปากเอ้ยเขาดูคนสร้างถ้ำกับหลุมเป็นทางเข้าบ้าน
ถ้าไปยังไม่หยุดนะ เขา ฮะ
โอเค
ว่างจัดเดี๋ยวนี้ไปตัดคลิป
ก็เก๋ใช้
มีตั้งเยอะ
สมองส่วนลึกแห่งความชั่วของเก๋คิดไปเอง
อุ้ย อุ้ยไปพูดว่าเขาชั่วใช่ไหม
ไม่ส่วนลึกหมายถึงส่วนลึกของสมองที่เราคิดลึกไงแต่จริงๆมันไม่ได้คิดลึก
นั่นแหละ
เราจินตนาการไปเองรูปทั้งหมดก็คือการกระทำของมนุษย์ใช่ไหมมนุษย์เป็นแบบผุดสร้างบ้านมีบ่อน้ำอะไรเงี้ยทุกอย่างเป็นการกระทำแต่พอเขาพูดไปอ่ะหัวสมองเก๋ไปดันคิดเรื่องพวกนั้นไง
แล้วเป็นอะไรเขาถามจริงว่าดูเฉยๆอะไม่ต้องพูดได้ไหม
เออไม่พูดละ
แล้วเนี่ยกล้องเนี่ย
อะไร
เขารู้นะเนี่ยนะ อุ๊ยอุ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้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 เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่ต้องยุ่ง
เอ้า บอกขอโทษ ก็คลิปนี้อ่ะมันในรูปอะครับมันไม่มีอะไรทะลึ่งเลยครับแต่ว่าคนเราอะครับสมองเรามันทะลึ่ง
ใครทะลึ่ง ไปแหละทะลึ่ง
<laughs> ก็ ขอจบคลิปนี้แล้วนะขอฝากสำหรับคลิปนี้ที่เก๋โดนแกล้งว่าคนเราอะครับถ้าเราหัดเป็นคนดีอยู่ที่จิตใจครับสมองเราก็ฟังเรื่องพวกนี้จะโปร่งใส
อุ๊ยไปว่าเขานี่เหรอ
ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ
ไม่ใช่ไปปกติไม่ใช่แต่ไปอะอยากจะแกล้งเขาแล้วเขาก็รู้ว่าไปอะถ่ายอยู่แล้วจะให้เขาเล่นไงอยากจะให้เขาเล่นอยากจะให้เขาโวยอะอยากจะให้เขาตัดหัวทิ้งไงฮะไอพ่อบ้านอยากตายเหรออยากตายเหรอ ไปอย่านี่นี่
อย่าลืมสั่งเสื้อนะครับที่ด้านล่างนี้เลย <laughs> ไปละไป
แล้วก็อย่าลืมสั่งเคเบอรี่ด้วยนะคะตอนนี้มีที่
เอาขายไป
Eve and Boy ทุกสาขาแล้วค่ะยังไม่จบ
ใช้แล้วหน้าใสเป็นไง
หน้านี้
ใช้แล้วจะคิดลึกไหม
ไม่ค่ะ
ใช้แล้วไม่คิดลึกเลยฮะ
ไม่คิดลึก
ไหนเอาหน้าเงยหน้าหน่อยหน้าใสแค่ไหนอ่ะดูหน่อยเร็วๆอยากให้ทุกคนดูนะครับว่าใช้เคเบอรี่หน้าใสแค่ไหนเอาเงยหน้าดูนี่นะฮะเดี๋ยวเราเบาแสงให้ดูนะฮะ ว่าหน้าเก๋ใช้เคเบอรี่มันหน้าใสแค่ไหน
แล้วไปจะเอาขายของนี้จริงๆเหรอ
อ่ะ
จะเอาขายแบบนี้ขายในคลิปไปเนี่ยนะ ฮะจะเอาขายแบบนี้เหรอ
<laughs> ไม่รู้
ไม่ต้องเขาทำวอล์กของเขาเอง ไม่ต้องเลย มาทำเล่นทำแกล้งทำอะไรเนี่ย
ไปละบ๊ายบาย
โอ๊ย